มีเรื่องให้เครียดอยู่เด้อ แต่บ่ค่อยเครียดปื๊ดผู้ชายคือหลายแท้ ผู้ชายหาคน เอาให้ให้กราฟกล้องบ่เอา ตอนนี้ยอดวิวสองสี่จุดเจ็ดเอายอดวิวหอดสามหมื่นสิให้เบิ่งผู้ชาย โอ้ยผู้ชายกำลังเล่นน้ำ <laughs> หาคน ผู้ชายมองหน้าเอาผมเอา อุ้ยสองเอายอดขึ้นรัวๆ เดี๋ยวตำทายางแบบเปลี่ยน location ก่อน <laughs> คือผู้ชายกำลังเล่นน้ำหาคนเลย I do keep doing video clip นะคะพี่ ผู้ชายไปใส่เสื้อหาคนนะ แล้วก็คิดบังสบาย่างแปงสีย่างไปคนเดียว เขามีลูกบอลสีเขียว <laughs> เบิ่งทายาง เฮ้า เบิ่งทาพลอยขา <laughs> แล้วก็เบิ่งทาผู้ลังคนนางถา <laughs> คือมันตะลิตอนนะสัว เฮ็ด เฮ็ดอือลือจะเปืออยู่ตายแล้วนั่งถาแหม เมียนมาเข่าแล้วอ๋อย่ำไหนสิบห้าเมื่ออ๋อตายแล้ว เป็นผู้ชายแถวเจอกอะ แบบนี้แหละเนาะ เอาเอาให้เบิ่งหัน นั่นนั่นนั่นซ้ำนั่นเห็นบอลนั่นหาคน คุณเขาเล่นบอลกันหนุกหนาน เสียงแซว